แฟรงเกนสไตน์ ตามที่เราเคยเข้าใจมาก่อนว่าเป็นเรื่องของผีดิบตัวใหญ่ๆ หน้าเหลี่ยมๆ หัวโตๆ และมีสัญลักษณ์เด่นคือ ตรงขมับของผีตัวนี้จะมีสิ่งที่คล้ายๆน็อตตัวใหญ่ๆทั้งสองตัว ปักอยู่ที่ขมับทั้งสองข้าง ที่หน้าจะมีแผลรอยเย็บ แล้วก็จะเดินแบบน่ากลัวน่ากลัวอีกด้วย แต่ความจริงแล้วเรื่องราวของแฟรงเกนสไตน์ไม่ใช่เรื่องของผีดิบที่น่ากลัวหรือสยองขวัญอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนังความรัก และเป็นความรักที่น่าเศร้าอีกด้วย กราบสวัสดี และยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ มิติสยองด้วยนะครับ และวันนี้ทางรายการก็จะพาทุกท่านไปรับชมเรื่องราวของแฟรงเกนสไตน์ว่ามีเรื่องราวเป็นมาอย่างไร และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา และคลิปนี้ผมก็ขอ ห้าไลค์เหมือนเดิมนะครับ ช่วยกันกดให้ถึงด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมคลิปนี้ให้ดีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ แฟรงเกนสไตน์ ก่อนอื่นเราขอเท้าความเกี่ยวกับประวัติผู้เขียนแฟรงเกนสไตน์นี้ก่อนนะครับ แมรี่เซลลี่ นักประพันธ์หญิงชาวอังกฤษ ผู้ให้เขียนนวนิยายระดับตำนานอย่างแฟรงเกนสไตน์ ซึ่งเธอแต่งเรื่องนี้ตั้งแต่อายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น และแรงบันดาลใจในการแต่งหนังสือเรื่องแฟรงเกนสไตน์นี้มันก็น่าสนใจเอามากๆ โดยเรื่องเกิดขึ้นหลังจากที่พ่อแม่ของแมรี่ได้เสียชีวิตไป เธอถูกเลี้ยงมาจนถึงอายุ สิบแปด ปี และได้ตกหลุมรักกับชายคนหนึ่งชื่อเพอร์ซี่เซลลี่ ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ชื่นชอบผลงานของคุณพ่อแมรี่มาก่อน แต่ตอนหลังเพอร์ซี่ก็ได้เข้ามาจีบแมรี่ ตอนนั้นคุณพ่อของแมรี่ได้เสียชีวิตแล้ว แต่เรื่องของเรื่องคือเพอร์ซี่นั้นมีภรรยาอยู่แล้ว แต่แอบมาคบกับแมรี่ และภายหลังก็ได้หนีออกไปเที่ยวในเมืองกัน ตอนที่ออกไปก็ออกไปพร้อมกับลูกพี่ลูกน้องอีกคน เดินทางไปทั้งหมดสามคน แต่สุดท้ายเรื่องของการเขียนมันก็เกิดขึ้นที่บ้านพักของชายที่มีชื่อว่าลอสไบลอน ลอสไบลอนนั้นเป็นนักเขียนนักแต่งนวนิยายวรรณกรรมในสมัยนั้นเหมือนกัน ไม่รู้ด้วยว่าเหตุผลใด สามสี่ คนนี้ก็ได้ชวนไปอยู่ที่บ้านของลอสไบลอนในช่วงปีใหม่เพื่อไปพักผ่อนนั่นเอง ระหว่างที่พักผ่อนอยู่ ลอร์ดไบรอนก็ได้ตั้งวงคุยกับสามคนที่เป็นนักวรรณกรรม นั่นคือ ลอร์ดไบรอน เพอร์ซี่ และแมรี่ ไม่นับรวมลูกพี่ลูกน้องที่ไปด้วยกัน ได้พูดคุยกันว่า ในช่วงปีใหม่นี้เรามาตั้งเป้าหมายกันดีกว่า ว่าจะแข่งขันแต่งนวนิยายสยองขวัญ และจะดูซิว่าใครจะแต่งนวนิยายสยองขวัญได้ดีที่สุด ปรากฏว่าในคืนนี้เอง หลังจากที่เขาได้ตั้งกติกากันแล้ว เพอร์ซี่ แฟนของแมรี่ ก็ได้เล่าเรื่องราวของทฤษฎี วิวัฒนาการของธรรมชาติ เขียนโดย อีลาสมุส ดาวิน ให้แมรี่ฟัง เธอตื่นเต้นมากกับเรื่องที่ได้ฟัง จึงเกิดแรงบันดาลใจและเริ่มแต่งนวนิยายขึ้น ปรากฏว่าในการท้าดวลกันนั้นอีกสองคนทำไม่สำเร็จ มีแต่แมรี่ที่เขียนเรื่องแฟรงเกนสไตน์แล้วโด่งดังมาก ในปีที่แมรี่เขียนคือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก แต่หนังสือเล่มนี้กว่าจะได้ตีพิมพ์ก็ปาไปปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด มาจนถึงปัจจุบัน แฟรงเกนสไตน์มีอายุยาวนานถึง สองร้อย ปี มีการนำไปทำซ้ำเป็นหนังร้อยๆเรื่อง แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของหนังสมัยใหม่หลายเรื่องเช่น เอ็ดเวิร์ด ซินเซอร์แฮนด์ เป็นเรื่องของมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาแล้วมีมือเป็นกรรไกร กำกับโดยทิมวิลเลียมเบอร์ตัน เป็นหนังที่ดีมากเรื่องหนึ่งที่นำมาทำเป็น remaster หรือแม้กระทั่งเรื่อง Terminator คือการสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเป็นมนุษย์ และนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของแฟรงเกนสไตน์ แฟรงเกนสไตน์เป็นนิยายที่มีสองชื่อ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่า The Modern Prometheus เรื่องของแฟรงเกนสไตน์ถ้าอิงจากนิยายเกิดขึ้นโดยชายที่เป็นพระเอกที่มีชื่อว่าวิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ เกิดในกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าเหตุผลที่สร้างให้วิกเตอร์เกิดในเมืองเจนีวา เพราะว่าคฤหาสน์ที่ลอสไบรอนที่ทั้ง สามสี่ คนไปพักผ่อนเพื่อแต่งนิยายอยู่ในกรุงเจนีวานั่นเอง วิกเตอร์มีลูกพี่ลูกน้องอีกคนชื่ออลิซาเบธ เอเลซา ซึ่งวิกเตอร์รักมาก และสัญญากันว่าถ้าโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่แล้วจะแต่งงานกัน เมื่อวิกเตอร์โตขึ้นมาก็ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัย โดยย้ายจากกรุงเจนีวาไปที่มหาวิทยาลัยอีโกสเตทที่เยอรมัน ซึ่งเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มีอยู่จริง แถมชื่อแฟรงเกนสไตน์ไม่ใช่แค่ชื่อปีศาจ แต่เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งในเยอรมัน เมื่อวิกเตอร์มาเข้าเรียนที่นี่ก็ได้เจอเพื่อนคนหนึ่งชื่อเฮนรี่ ทั้งสองสนิทกัน ซึ่งสิ่งที่เขาชอบทำคือ ศึกษาเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ เรื่องอวัยวะต่างๆ ขา แขน ศึกษาทั้งภายในและภายนอก จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสองคนได้คิดว่าน่าจะมีโอกาสอะไรบางอย่าง ที่เราจะเอาพวกชิ้นส่วนอวัยวะมาประกอบกัน แล้วสุดท้ายใช้พวกกระแสไฟต่างๆ ปลุกให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ทั้งสองคนเลยร่วมกันใช้ห้องแลบเพื่อทำการทดลองประกอบอวัยวะต่างๆ และเย็บมันติดกัน จากนั้นก็ใช้พลังงานไฟฟ้าจี้ทำให้เกิดมนุษย์ที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซึ่งเขาทั้งสองก็ทดลองทำกันแบบมั่วๆ ผลปรากฏว่ามัน work เจ้าปีศาจตัวนี้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ทั้งสองตกใจมาก เลยวิ่งหนีออกไปจากห้องแลบ พอเริ่มได้สติกลับไปดูว่าจะจัดการกับมันอย่างไร ใจหนึ่งก็คิดว่าจะฆ่ามันดีไหม เพราะมันดูน่าเกลียดน่ากลัว อัปลักษณ์ด้วย เพราะเย็บมันมั่วๆ อีกใจหนึ่งก็นึกเสียดายขึ้นมา พอกลับถึงห้องแลบเจ้าปีศาจตัวนี้มันก็ได้หายตัวไป ทั้งสองคนเกิดความกังวล เครียด ไม่รู้จะหาเจอได้อย่างไร เลยคิดว่าปล่อยมันไป และเจ้าปีศาจก็ได้หายไปเป็นปี แต่ระหว่างนั้นวิกเตอร์ก็ได้ทราบข่าวว่าน้องชายตนเองนั้นเสียชีวิตที่บ้าน พอเขากลับไปก็พบว่าสภาพศพที่น้องชายตายเกิดจากการบีบรัดจนตาย ซึ่งตอนนั้นทางบ้านก็กล่าวหาว่าพี่เลี้ยงที่ชื่อว่าจัสตินมอริสเป็นคนทำร้ายเด็กทำให้เด็กตาย แต่วิกเตอร์เขาคิดว่าไม่น่าใช่ โดยดูจากสภาพศพแล้วมันน่าจะเป็นฝีมือของไอ้ปีศาจที่เขาสร้างขึ้นมา ซึ่งน่าจะมาแถวๆนี้ ด้วยความเริ่มกังวลและเครียด มีอยู่วันหนึ่ง วิกเตอร์ได้เดินทางออกไปเจอกับเจ้าปีศาจตนนี้โดยบังเอิญที่หุบเขาเอล เขาตกใจกลัว แต่ว่าเจ้าปีศาจบอกกับเขาว่า เดี๋ยวก่อนมาคุยกันก่อน ขอเล่าเรื่องให้ฟังว่าหนึ่งปีที่ผ่านมามันได้เจออะไรบ้าง มันเล่าว่ามันทุกข์ทรมานมาก ตั้งแต่มันหนีออกมาจากห้องแลบ มันพยายามเรียนรู้หรือพูด รู้จักการอ่าน เพื่อที่จะได้หาเจ้าของคือวิกเตอร์ว่าอยู่ที่ไหน อยากจะเจอ เพราะว่าชีวิตมันหนึ่งปีค่อนข้างที่จะลำบาก เนื่องจากว่าหน้าตาที่อัปลักษณ์ของมัน มันใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างยากลำบากมากๆ แล้วมันยังเล่าอีกว่ามีครั้งหนึ่งที่มันไปช่วยชีวิตเด็กที่จมน้ำ พ่อแม่ของเด็กแทนที่จะขอบใจมัน กลับเอาก้อนหินขว้างใส่มัน เพราะความน่าเกลียดน่ากลัว ไล่ให้ออกไป อย่าเข้ามาใกล้ลูกฉัน ส่วนน้องชายของวิกเตอร์ มันก็ยอมรับว่าเป็นฝีมือของมันเอง แต่เหตุผลที่น้องชายของวิกเตอร์ตาย ไม่ใช่เพราะความตั้งใจที่มันจะฆ่า แต่มันเห็นน้องชายของวิกเตอร์แล้ว มันเกิดความรู้สึกรักเด็กขึ้นมา มันก็เลยเข้าไปกอด แต่เนื่องจากพลังของมันเยอะมากเกินไป มันควบคุมพลังของตนเองไม่ได้ ก็เลยทำให้เด็กนั้นตาย มันรู้สึกเศร้ามาก ชีวิตของมันทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ มันไม่น่าเกิดขึ้นมาเลย และที่สำคัญคือ แกสร้างฉันขึ้นมาทำไม ทำให้ชีวิตฉันมีแต่เรื่องแย่ๆ เจ้าปีศาจตนนี้ก็เลยบอกว่า ฉันไม่อยากจะมายุ่งกับครอบครัวแก ไม่อยากจะอยู่ในสังคมนี้อีกด้วย ขอร้องสร้างปีศาจแบบฉันขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แต่ขอเป็นผู้หญิงนะ ฉันจะได้มีเพื่อน แล้วฉันสัญญาว่าฉันจะเดินทางเข้าไปในป่า และฉันก็จะไม่มายุ่งกับสังคมในเมืองนี้อีกเลย ขอให้สร้างเพื่อนหญิง วิกเตอร์รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่เขาทำให้ชีวิตมันดูแย่มากๆ เขาเรียกเฮนรี่มาและบอกว่าเจอปีศาจตัวนี้แล้ว และเจ้าปีศาจก็ขอร้องให้สร้างปีศาจผู้หญิงขึ้นมาอีกตัว เพื่อให้เป็นเพื่อนของมันนั่นเอง งั้นเราต้องแสดงความรับผิดชอบ ทั้งคู่เลยตัดสินใจสร้างปีศาจผู้หญิงขึ้นมาอีกตัว โดยที่เจ้าปีศาจตนนี้ก็ได้นั่งดูด้วยความดีใจที่จะได้มีเพื่อน ระหว่างที่กำลังสร้างอยู่ดีๆ วิกเตอร์ก็เกิดเปลี่ยนใจที่จะไม่สร้าง และจะทำลายมันทิ้ง เพราะวิกเตอร์กลัวว่าถ้าปีศาจสองตัวนี้ออกลูกออกมาเป็นปีศาจอีก ไม่แน่สังคมอาจจะมีปีศาจออกมาเยอะแยะ วิกเตอร์จินตนาการไปไกลมาก จึงบอกว่ายกเลิกและจะไม่สร้าง ปีศาจตัวนี้เลยโมโห ว่าทำไมแกถึงทำกับฉันแบบนี้ ทำให้ชีวิตฉันดูย่ำแย่ และไม่คิดจะรับผิดชอบ เจ้าปีศาจบอกอีกว่า ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ฉันจะตามจองร้านจองผลาญ และจะทำให้แกได้ริมรสถึงความโดดเดี่ยวและเดียวดายเหมือนกับฉัน ดังนั้นสิ่งแรกที่เจ้าปีศาจตัวนี้ทำก็คือฆ่าเฮนรี่ก่อนเลย ทำให้รู้ว่าการที่ไม่มีเพื่อนสนิทมันเป็นอย่างไร เวลาผ่านไปเจ้าปีศาจก็ตามจองร้านจองผลาญ วิกเตอร์ก็ได้หนีไปที่ไอซ์แลนด์และอีกหลายที่ วิกเตอร์เคยให้สัญญากับอลิซาเบธว่าโตขึ้นไปเราจะแต่งงานกันด้วย สุดท้ายวิกเตอร์ก็ได้แต่งงาน และในคืนวันแต่งงานเจ้าปีศาจก็ได้โผล่ออกมา แล้วก็ฆ่าอลิซาเบธทิ้ง พ่อของวิกเตอร์รู้สึกเศร้ามากว่าทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ ทุกคนตาย เขาก็ตรอมใจตาย เหลือวิกเตอร์อยู่คนเดียว เขารู้สึกเครียดมาก พยายามหนีไปไกลๆ หนีไปถึงขั้วโลก เจ้าปีศาจก็ตามไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ทันพบวิกเตอร์ก็ตายเสียก่อน เพราะความทนหนาวไม่ไหว เจ้าปีศาจเมื่อพบว่าวิกเตอร์ตายแล้ว มันก็รู้สึกเศร้ามาก จริงๆแล้ววิกเตอร์คือเพื่อนคนเดียวของมันที่มีอยู่ เวลานี้มันจึงพบกับความโดดเดี่ยวเดียวดายที่แท้จริง เสียใจที่ตามวิกเตอร์มาไม่ทัน ชีวิตของมันต้องอยู่อย่างนี้คนเดียว มันเป็นปีศาจที่น่าสงสาร นักวิเคราะห์เขาออกมาวิเคราะห์ว่าทำไมนิยายเรื่องนี้ถึงดังมาถึง สองร้อย ปี หนึ่งในนักวิเคราะห์บอกว่านิยายเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของมนุษย์ในโลกแห่งความจริง ชีวิตของวัยรุ่นหลายๆคน มันสะท้อนให้เห็นว่าคนเรานั้นไม่สามารถเลือกเกิดได้ บางครั้งก็สงสัยว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาสมองไม่ดี ความรู้ไม่เก่ง ฉันเกิดมาไม่รวย หน้าตาไม่ดี เราเองก็เหมือนปีศาจแฟรงเกนสไตน์ที่เลือกเกิดไม่ได้ แต่เมื่อเกิดมาแล้วบางครั้งด้วยจุดอ่อน จุดบกพร่องบางอย่างของเรา ทำให้เราเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องการใช้ชีวิตในสังคม บางครั้งอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเข้าสังคม การพูดคุย มีปัญหาระยะยาวในการใช้ชีวิตเลยด้วยซ้ำ ความจริงแล้ว นิยายแฟรงเกนสไตน์ไม่ใช่แค่นิยายผีที่น่ากลัวอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงความน่าสงสาร ความเศร้า และยังสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตมนุษย์ และความเป็นจริงที่อยู่ในสังคมดีๆนี่เอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวความเป็นมาของแฟรงเกนสไตน์ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอ่ะและถ้าใครรับชมที่ YouTube ก็อย่าลืมไปรับชมในเพจ Facebook ด้วยนะครับ เรามีเพจ Facebook ให้รับชมกันแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description นี้เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ